อย่างเงี้ย เอาละทุกคนวันนี้ผมโบ๊ท La Vang Tang ก็ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนวันนี้ผมจะมาแชร์กิจวัตรประจำวันยามเช้าของผมคือหลังจากที่ผมตื่นนอนมาเนี่ยผมก็แบบต้องมา exercise ออกกำลังนิดหน่อยผมก็เลยอยากจะแนะนำห้องออกกำลังกายห้องใหม่ของผมที่เพิ่งดัดแปลงมาอ่ะไปดูกันไป แต่จะได้ นี่ก็คือ ห้องออกกำลังกายของเรานะครับคือก่อนหน้านี้ ห้องนี้จะเป็นห้องที่มีเตียงใหญ่เลยนะสำหรับแขกที่มานอนที่บ้านเวลาใครมาที่เนี่ยมามาบ้านแล้วแบบค้างคืนที่บ้านเราเนี่ยเราก็จะมาให้นอนตรงนี้มันก็จะเป็นเตียงครึ่งห้องเลยแล้วเรารู้สึกว่าเตียงมัน มันใหญ่เกินไปแล้วห้องนี้มันประโยชน์ใช้สอยมันน้อยมากเลยแล้วก็ไม่ค่อยมีใครมานอนที่บ้านเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำห้องนี้ เป็นห้องออกกำลังกายดีกว่านะอ่ะเดี๋ยวเราจะแนะนำของแต่ละอย่างนะว่าเราเนี่ยออกกำลังกายท่าไหนบ้างแล้วก็ของแต่ละอย่างที่เราออกกำลังกายมีอะไรกันบ้างอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเปิดพัดลมก่อนร้อน อ่าพัดลมตัวน้อยๆก็พอ โอเค อ่ะอันแรกเลย เวลาเราตื่นนอนมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาห้อยหัวกับเครื่องนี้นะ นี่เป็นเครื่องห้อยหัว เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าปกติแล้วเราจะทำยังไงอ่ะมาดูกัน เครื่องนี้มันดีอย่างนะคือมันสำหรับคนที่กระดูกสันหลังเนี่ย เคลื่อนแล้วก็คดงอมันก็จะช่วยยืดเวลาเราห้อยหัวเนี่ยมันก็จะช่วยยืดกระดูกสันหลังเราได้ด้วยเหมือนกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะเข้ามาในเครื่องนี้ เราจะเอาขาเข้ามา ใช่ป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมันก็ เห็นว่ามันจะปรับระดับได้ อ่าพอเราล็อกล็อกได้เต็มเรียบร้อยแล้วเหมาะแล้วเราก็ค่อยๆเอนตัว เราก็จะเอนตัวอย่างนี้ เราก็จะเอาขาเนี่ยเกี่ยว จับนี่ก็ได้ นี่ก็ได้ แต่ปกติเราก็จะให้มันนิ่งๆอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างนี้บ้าง อย่างนี้บ้าง ก็ห้อยไป เมื่อก่อนอะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ หน้าแดงก่ำแบบไม่ไหวเลยอะ พอทำบ่อยๆปุ๊บมันก็จะเริ่ม ดีขึ้นนะ เนี่ยแล้วเราก็มือจับ ขึ้นมา ท่าเนี้ย ท่าเนี้ยมันดีตรงที่ มันทำให้เลือดเนี่ยไหลขึ้นมาเลี้ยงสมองทำให้เลือดมาที่หน้า มันก็จะทำให้แบบว่ามีการไหลเวียนที่ดีแล้วก็ช่วยยืดกระดูกสันหลัง ใครที่แบบปวดหลงปวดหลังอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยยืดกระดูกสันหลังได้นะ แล้วก็พวก เครื่องในตับไตไส้พุงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีการเคลื่อนไหว เครื่องนี้ ดีเลยเราห้อยหัวเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาเขาเรียกว่า dip bar dip หน่อยก็คืออันนี้ เป็นเป็นเตียงเนี่ยทุกคนดูดิมันก็จะไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นจะเป็นหัวเตียงเนี่ยเป็นหัวเตียงและนี่ก็เป็นขาเตียงเราก็จะเอา เก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยมามัดมัดติด กับขาเตียงตรงนี้ เนี่ยเพื่อที่เวลาเวลาเราเราทิ้งน้ำหนักตัวเนี่ยมันจะได้ไม่ล้มไม่งั้นถ้าเราไม่มีไอ้ตรงเนี้ย มันก็จะทำให้เนี่ยล้มไป ก็จะ warm warm ก่อนด้วยการ ดึงตัวเปล่า dip ตัวเปล่าอย่างนี้ นี่คือ dip ตัวเปล่า อันนี้มันก็ ดัดแปลงมีอยู่แล้ว อันนี้มีอยู่แล้วมันเป็นเข็มขัดที่สำหรับ สำหรับใส่ออกกำลังกายกันหลังอ่ะ และนี่ก็เป็นเชือกแล้วก็ ดัดแปลงเอง ก็คือ เราก็จะเอาเชือกเนี่ย ใส่เข้าไปในนี้ เชือกใส่เข้าไป อย่างเงี้ย แล้วเราก็เอามาเกี่ยว กับนี่ เนี่ยเราก็จะทำอย่างเงี้ย มันก็จะมีขอ เนี่ย แล้วเราก็จะขึ้นไปปีนอยู่ข้างบนนี้ นี่ เห็นนะ เขาเรียกว่า <laughs> ดี ไอ วาย ใช้เตียงให้เกิดประโยชน์ อันนี้ก็จะเป็น เป็นทรายนะ ไม่ใช่เหล็กนะ ไม่ใช่ยางด้วย เป็นทราย เนี่ยก็จะเป็นที่ใส่ทรายลงไป แต่ว่าเราแกะไม่ได้หรอก ที่เราใช้เป็นแบบทรายก็เพราะว่ามันถูก เนี่ยเซตเนี้ยก็ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าบาท นี่หนัก หนึ่งจุดสองห้า กิโล ส่วน ส่วนแผ่นใหญ่สุดเนี่ย ไอ้แผ่นใหญ่สุดเดี๋ยวให้ดู แผ่นใหญ่สุดก็จะหนัก สามกิโล ตัวนี้ สามกิโล ที่เขาให้มาจะมี สามกิโล สองจุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดสองห้า กิโล มันก็สามารถที่จะดัดแปลง เล่นได้หลายอย่างเลย คือในชุดเนี้ย เขาก็จะให้นี้มา นี่ร้อน เขาก็จะให้ไอ้ตัวนี้มาด้วย เราก็สามารถที่จะ ดัดแปลง เล่นอย่างนี้ อ่ะเอาออก เปล่า เนี่ย เราก็สามารถที่จะต่อเข้าไป เนี่ย ก็จะต่อฟูบไปมันก็จะกลายเป็น ดัมเบล สองอันสำหรับ สำหรับเล่นอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยต่อเพราะว่าขี้เกียจขี้เกียจแกะ สามโล หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด มีแปดแผ่น แปด สาม ยี่สิบสี่ เออ ยี่สิบสี่โล ไม่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่โล ยี่สิบสี่โล แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีอีกอันนึง นี่ อันนี้เราทำเอง ก็คือ ดูใกล้ๆว่ามันจะเป็นท่อ ท่อน้ำ ท่อน้ำ ตรงนี้เราก็ ก็แค่ติดกาวไม่มีอะไรเลย คือไม่ต้องมีการอะไรที่ซับซ้อน ใช้ข้อต่อหมดเลย เนี่ย แล้วก็หายางมาใส่เพื่อไม่ให้มันลื่น ถ้าสมมุติไม่ใส่ยางตรงเนี้ย เวลาเราวางบนพื้นเนี่ย มัน มันจะลื่น ใช่ไหม เราก็เลยต้องใส่ยางเพื่อไม่ให้มันลื่น แล้วที่เราเล่นเนี่ย เราก็จะเล่น จะมี จะมี ที่ถูพื้น ดูที่ถูพื้น นี่ โอ้โห เรียกว่า DIY หมดเลย นี่ ก็จะอย่างนี้ ลง อ่า เห็นไหม ก็ถูพื้นไปด้วย แล้วก็อีกท่าหนึ่งที่จะเล่นประจำก็คือ L sit ก็คือเราจะเอาขึ้นมาอย่างนี้ เราจะค้างไว้ นะ นี่ก็ประมาณนี้ อันนี้เราก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยดัมเบลมันก็เล่น เล่นได้หลายท่ามากเลยก็แล้วแต่จะดัดแปลงแต่นี่เรา เอามาแนะนำเฉพาะท่าที่ชอบท่าที่เล่นบ่อย ก็คือ อย่าง dumbbell row อย่างเงี้ย ก็คือเราจะดึงขึ้นมา อันนี้ก็จะวางไว้หน่อยเจ็บเจ็บมือ เราก็จะอย่างนี้ นะ ก็คือเราจะเล่นลูก ลูกเบา ลูกเบาสลับด้วย เล่นเล่นเบาก่อนจะเล่นเบาก่อน เบาเสร็จแล้วก็ค่อยใส่ลูกใหญ่ นะอ่ะต่อไปทีนี้ สิ่งหนึ่งที่ สำคัญเลยก็คือข้อมือ ข้อมือเนี่ย มันจะบาดเจ็บง่ายถ้าสมมุติว่า เราไม่มีกำลังไม่ได้บริหารเลยเวลาเราล้มเนี่ย เวลาคนล้มเนี่ย ข้อมือมันจะไปก่อนใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าข้อมือเราอ่อนเราไม่แข็งแรงเนี่ย หักได้ แล้วก็เวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย ตกหลุมตกอะไรอย่างเงี้ยเราเลยคิดว่ากล้ามเนื้อ แขนข้อมือเนี่ย ควรจะมีไว้บ้างนี่ก็คือเป็นท่อน้ำ แล้วก็ เจาะรู เจาะรู ใส่ใส่ใส่เชือกเข้าไปในรูเนี่ย แล้วก็มัดรวม แล้วก็จะเอาเนี่ยออมนี่ ก็ตัวนี้เป็นตัว เกี่ยวนี่ เนี่ยแค่นี้เอง ก็เหมือนกันเหมือนเหมือนเหมือนไอ้เครื่องเมื่อกี้ เนี่ย เห็นปะแล้วเราวิธีการทำก็คือเราก็จะทำแบบนี้ เราก็จะบริหารข้อมือแบบนี้ นะ ก็จะมีท่านี้ แล้วก็ ท่านี้ เนี่ย มันก็จะช่วยทำให้ข้อมือเราแข็งแรงได้ นะ แล้วก็ ผ้า พัน พันนี้สักหน่อยมันจะได้ไม่กลิ้งไม่บิด นะ วิธีการจับมันก็จับได้หลายแบบเราจะอย่างนี้ก็ได้ แล้วขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ย นะเดี๋ยวให้ดูข้างๆเนี่ย แล้วก็ แล้วก็ขึ้นอย่างนี้ เห็นปะ นะ เนี่ยแล้วก็อย่างเงี้ยนะแล้วก็หมุนเข้า เนี่ย เนี่ย เราก็อาจจะอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่านี่มันหนัก เนี่ย นะ แล้วก็ อย่างนี้ ก็จะมีอีกท่าหนึ่งเป็นการวิดพื้น ก็คือวิดพื้นเนี่ยมันดีอย่างที่เราไม่ต้องมีอุปกรณ์ สมมุติว่าเราไปที่ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะ วิดพื้นเอากำลังแขนกำลังอกได้ ที่เราทำนะ ก็คือเราจะมีอยู่สี่ท่า ก็คือจะวิดแบบต่ำ วิดแบบกว้าง วิดแบบแคบ แล้วก็วิดธรรมดา อ่ะเดี๋ยวทำให้ดู ก็คือมือเราเนี่ย จะอยู่ ใกล้กับท้อง จะอยู่ประมาณนี้เลย เราก็จะวิดแบบเนี้ย ยี่สิบห้า ครั้ง ก็คือวันหนึ่งคูณสี่ก็คือร้อย อันนี้คือวิดแบบต่ำ มันก็จะอยู่อย่างนี้ พอต่ำต่ำเนี่ย มันจะเหนื่อยยาก เพราะว่ามัน มันอยู่ข้างล่าง มันไม่ใช่อยู่ตรงนี้ มันจะค่อนข้างเหนื่อย พอต่ำเสร็จปุ๊บเราก็จะวิดแบบกว้าง กว้างคือจะ กางแขนงี้เลย งี้เลย แล้วก็ลง อันนี้คือกว้าง พอกว้างเสร็จปุ๊บ แคบ แคบแล้วก็จะมือทำแบบนี้ แล้วก็ลงอย่างนี้ แล้วก็สุดท้ายก็คือปกติ มือก็จะอยู่ประมาณหัวไหล่ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ เนี่ย ก็ท่าละ ยี่สิบห้า ครั้ง ก็ทำก็ ร้อยหนึ่งพอดี อันนี้ก็คือเซต สำหรับที่ห้องนี้ ก็จะมีอีกที่ห้องนอน มันจะมีบาร์โหน เดี๋ยวเราจะพาไปดู มันก็จะเป็นการดึงข้อนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันไป น้ำหน่อย นี่ก็ ห้องนอน ห้องนอน เราก็จะทำ บาร์โหนไว้ อันนี้ก็คือบาร์ ที่สำหรับติดกับประตูนะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู เราก็จะเกี่ยวอย่างนี้ ฟึบ ข้างหลังก็จะดึงกำแพงนี้ไว้ ข้างหน้าก็จะใช้ วงกบประตูหลัง ก็จะประมาณนี้ นี่ก็คือส่วนบน ที่เราเล่นประจำก็จะมีห้องนู้น แล้วก็ ดึงข้อ สังเกตว่า จะชอบเล่นเล่นหลัง หลังไหล่ปีก สุดท้ายก็เหลือขา อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันขา ขา ก็ จริงๆขาไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เราก็ใช้ถังน้ำ ถังน้ำนี้แปดโล แปดลิตร แปดโล แล้วก็จะใช้สควอต ก็จะสควอตไปอย่างนี้ แล้วก็ลง ประมาณนี้ ข้อศอก ก็จะโดนหัวเข่าอย่างนี้ อย่างนี้ นะ แล้วก็ ก็จะ จัมป์สควอต ก็คือ แล้วก็ เล่น ขาอีกนิดนึงก็คือ เราจะมีไม้ไผ่ ไม้ไผ่ แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะ ขึ้นมา แล้วก็ยืนอย่างนี้ ก็เขย่ง ก็จะประมาณนี้ โอเค และสุดท้าย ก็จะจบลงด้วยการ เล่นท้อง ท้องเราก็จะเล่น ดึงขึ้นมาอย่างนี้ เป็นท้องบน นะ แล้วก็ท้องล่าง จะตีขาอย่างนี้ แล้วก็ ขึ้นมา ก็จะประมาณนี้เรียบร้อย นี่ก็ จบครบทุกกระบวนท่า เพื่อนๆก็ลองเอาไป ดัดแปลงเล่นกัน แต่ทั้งหมดเนี้ยเราไม่ได้เล่นภายในวันเดียวนะ เพราะมันเหนื่อย เจอ bar dip กับดึงข้อเข้าไปนี่ หมดเลยแรงหมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะแยกระหว่างขาเล่นขากับ กับเล่นส่วนข้างบน เอาละ นี่ก็เป็นการเอา เขาเรียกว่าอะไรเดีย ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการออกกำลังกายที่บ้านมาฝากกัน เพื่อนๆก็ลองเอาไป ดัดแปลง อาจจะใช้ โต๊ะตู้เตียงท่อน้ำ หรืออะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะ ก็ลองดูลองเอาไปดัดแปลง หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆที่ สนใจสุขภาพ อยากมีหุ่นที่แบบ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดู แต่เราว่านะไอการออกกำลังกาย body weight แบบนี้เขาเรียกว่า body weight นะ ก็คือมันช่วยให้ มันไม่ได้เรื่องของหุ่นดีอย่างเดียวนะ มันเป็นเรื่องของ ลดการบาดเจ็บ เวลาเรากระแทกชนล้มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันช่วยลดการบาดเจ็บได้ ตั้งแต่เราขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ย เราไม่ค่อย ได้รับการบาดเจ็บเกี่ยวกับ แขนข้อมือหรืออะไรเลยอะเพราะว่า เราคิดว่าการออกกำลังกายแบบนี้มัน สะสมนะ มันสะสมเรื่องของ ความยืดหยุ่นกระดูก เอ็นกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยเราว่ามันมันมีประโยชน์ ก็ลองดูใครที่ชอบเดินทางก็ เราว่ามันจำเป็นอยู่จำเป็นอยู่เหมือนกันนะ โอเค เอาละวันนี้โบ๊ท La Vang Tang ก็ไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวไหน ก็พามาเที่ยวในบ้าน มาออกกำลังกายในบ้านกันนะ ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ และเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับ หลังๆนี้เรา อาจจะ ทำคลิปแบบ สบายๆง่ายๆแล้ว เพราะว่า ทำคลิปที่เดินทางท่องเที่ยวเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาใช้เวลานานอยู่พอสมควรเหมือนกัน เราก็ อยากจะลงคลิปบ่อยๆเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาออกไป เราต้องออกไป ใช้เวลาทีเป็นอาทิตย์นะ กว่าจะตัดกว่าจะอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้ามีอะไรที่คิดออก อย่างเช่นแบบเนี้ย มานั่งพูดคุยกันมาแชร์เกี่ยวกับการออกกำลังกาย เราก็จะเอามา ลงให้ดู โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้บน La Vang Tang ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ